ครับผมสำหรับคลิปนี้เขาก็ มานั่งอยู่ไม้เก่านะครับเนาะ ไม้เก่าเต็มคือเก่าแล้วครับผม น้ำลดลงไปหลายแล้ว สีน้ำก็เพิ่มเข้มขึ้นครับขุ่นขึ้น บ่คือมือนั่นครับมือขึ้นมาที่แรกน้ำใสกว่านี้อยู่ครับ พื้นน้ำขุ่นครับ ล่มมันนี่ครับลบล่มมานั่งอยู่หม้องเก่านะครับลงไปทางล่างมันล่ม ว่าช่วงค่ำๆจังหน่อยจังสิค่อยๆลงไปครับ น้ำมันจะเข้าจำไม้เก่านี่ครับว่าจะขึ้นบ่ครับแถวนี้ เดี๋ยวมาขึ้นจุดเก่านะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าปลาเข้ามา ทั้งเทิงผมก็ว่าสิไปเบิ่งครับแต่ว่า จักสิเป็นยังไงครับเดินเทิง แล้ววันนี้ว่าสิอยู่นี่แหละครับเลาะลงไปทางล่างคุณครับค่ำๆจังหน่อย เลาะลงไปเรื่อยๆครับหาหม่องห่างของคุณแล้วครับ นั่งเบิ่งหม่องละยี่สิบสามสิบนาทีครับผม เทียมันพอบ่พอก็เมื่อบ้านนะครับ ไปครับสิบ่ายสามโมงแรงแล้ว ข้าจะเลาะหาไม้ครับมองเลยกับคุณมองเลยกับคุณ ก็เลยแวะมาหมองนี้ทันแล้วครับบัดนี้ ไปครับมานั่งดูน้ำกัน ว่ามื้อนี้เราจะเห็นตัวบ่ครับมื้อนี้ คือต้องสีง่ายแล้วครับ ถึงน้ำก็ลดเนาะ มึงว่าปลาสิขยับไปอยู่ไสครับบัดนี้ ไปครับไปนั่งดูน้ำกันเลย อุ้ยปลาอยู่เลยครับ เห็นแต่ดำๆกลุยกลุยไปแล้ว ปลาลอยลึกขนาดเลยมัน ตอนแรกผมนึกว่าแต่บ่แม่นปลาพุ่นแล้ว ผมว่ามันเงาใหม่ มันหายไปเลยหายไปเลยมัน <laughs> อยู่ข้างกลางครับ โคตรเสียดายเลยว่าบ่เข้ามาไกลเลยมัน ปลายังวะ หันข้างอันนี้ครับผม ปลาหันหน้าตรงเลยครับ เดี๋ยวรอจังหวะก่อนครับเทียบมันขึ้นให้ เขามาแกะปลานี่แล้ว อุ้ยปลาหันหน้าไม่ว่ายิงกับบ่ยิงแล้วแล้วยัง ขยับเข้ามาพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาขยับเข้ามาในปลาอยู่ ค่อยๆเนี่ยมึงครับ ว่าจะโพกเลย เห็นมันว่าออกตอนออกนี่ เข้าไปในป่าแล้วบ่เห็นครับบัดนี้นี่ สอดออกใส่เนาะ โอ้โหนะ สอดออกคุณ เนี่ยมึงนึงสอดออกมึงนึงบัดทีนี้ โอ้ โดนครับโดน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 สายไปน้ำอยู่ สายไปน้ำผมนึกว่าจะสิบโดน โอ้พันปลาหลุดซะเนาะพันปลาแล้วครับ โอ้ดินแห้งดินแห้ง โอ้ยหลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ สาวเลยครับแต่มันลอยซะนี่ ผมยานที่เสียกของครับ บกล้าสาวนะ โอ้เป็นปลาตะเพียนหรือเปล่ายังวะ คล้ายๆปลาตะเพียนครับ ปลา ปลาคล้ายๆปลาตะเพียนปลายังวะ หลุดชะเนาะหลุดชะเนาะของป้าหยา โอ้หลุดบ่ อย่าหลุดเด้อ ติดมินมินนึง โอ้ติดงานใหม่จากของตะเลยแล้วครับผม เอาโคตรยากเลยฮะ โอ้ ปลาล่องอยู่เลาะหญ้านะ โอ้ตาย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  โอ้งามใหม่บริษัทออกที่ที่แรกนะ ฟันย้อนไว้แล้ว ดึงปลามาละโคตรยากเลยป่ะ อู้ติดหางติดหางมันมิ้นนี่ครับนี่ เก็บบ่ทันนี่ ปลามันลอย <laughs> อู้ฟุกเถอะวะครับ ปลายังครับนี่ คือปลาตะเพียนครับแต่ว่าตัวสีแดงๆหางแดงๆครับ เกล็ดบ่แข็งคือตะเพียนครับ ปลายังวะ ผมก็บ่เคยเห็นนะครับนี่ ติดหางมันมินครับ <laughs> ยิ่งถึงหางใจวะ เอาครับผม ขออนุญาตเก็บปลาแป๊บนึงครับผม โอ้เคยเป็นตัวปูครับน้ำเชื่อไหลปานปลาตะเพียนวะ เก็บปลากันแป๊บนึงครับอุ้ยมินจัดเลย สี่โมงกว่าแล้วครับผม เบิดมันแต่เพียงเท่านี้แหล้วครับผมมื้อนี้ เลาะนั่นเลาะนี่ครับขึ้นสามกกสี่กกอะ สามไม้สี่ไม้กับบ่เห็นตัวปลาเลยครับผม เห็นปลายังบ่ครับปลานี่สีต้องท่อง คล้ายๆปลาตะเพียนแต่ว่าบ่แม่นครับ น่าจะเป็นปลาพื้นถิ่นแล้วเนาะปลาพวกนี้ ตัวตัวใหญ่เติบอยู่ครับประมาณครึ่งกิโลได้อยู่ เห็นตัวเดียวครับวันนี้ โอ้เลาะขึ้นมุ้งไม้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นครับเนาะ งูจักกระปลาอยู่จุดใดเนี่ย ถือว่าโชคดีครับมาซ้ำไม้เก่ากันยัง <laughs> มีมาแต้มหนึ่งอยู่ครับผม เอาละครับผมค่ำแล้วสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมาแต้มเดียวก็ถือว่าโชคดีแล้วครับวันนี้ <laughs> ไปแล้วครับผมค่ำแล้วสี่โมงสี่ห้าโมงแรงแล้วครับผม สวัสดีครับ